หลายคนถามว่ามันจะสำคัญยังไง ถ้าเราใช้อลูมิเนียมก็คงเหมือนเหมือนกัน ผมไม่มีคำตอบให้ แต่ให้คุณนึกภาพตาม ถ้าเราใช้รถทุกๆวัน ในการใช้รถทั้งคันเนี่ยน้ำหนักกี่ตันเนี่ยหยุดรถอะ่ะ แล้วโดยโดยใช้เบรกเป็นตัวกระชาก ถ้าฮับกลางอลูมิเนียมไม่แข็งแรง อะไรจะเกิดขึ้นครับ ใครที่กำลังมองหาชุดเบรกดีๆสักชุด เป็นชุดมือสองติดตั้งกับรถของคุณ เพื่อใช้ในการหยุดรถให้ได้ประสิทธิภาพระยะสั้นมากขึ้น ชุดนี้มันมีข้อดีอย่างไร เริ่มจากตัวปั๊มคาลิปเปอร์ สิบแปด แซด เป็นปั๊ม หก pot เป็นปั๊มมือสองของแท้ ประกอบไปด้วย สาม ส่วนนะครับ หนึ่ง คาลิปเปอร์นะครับ สอง ซีลยาง สาม ลูกสูบ ทั้งหมดนี้คือของแท้ทั้งหมดไม่มีเปลี่ยนสลับชิ้นส่วนใดๆ แล้วก็ส่วนสำคัญก็คือจานเบรกของแบรนด์ iHub นะครับ ข้อดีของมันเนี่ยก็คือเนื้อจานเป็น high carbon ทนความร้อนได้สูงตัวฮับกลางแบรนด์ iHub รุ่น super lightweight น้ำหนักเบา ตัวฮับกลางอลูมิเนียมเนี่ยเป็นเกรด เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า เป็นเกรดที่ดีที่สุดที่นิยมใช้กันทั่วโลก พูดง่ายๆว่าเป็นเกรดที่แข็งแรงที่สุด ก็ตัวหมุดนะครับเป็น H type ตัวหมุดตัวนี้นะครับที่ยึดจาน จานกับฮับนะครับ จะสังเกตนะฮะด้านข้างจะมีช่องนะครับ ส่วนเว้าคือให้จานได้ระบายความร้อนได้ดี floating disc แล้วก็ทำ balance มาเรียบร้อยเลย ตัวนี้เนี่ยไอฮับเนี่ยเขาทำขามาเป็นตรงรุ่นแบบนี้ คือแข็งแรงมากๆ รับแรงแรงเคลื่อนอะแรงกระแทกเนี่ยมันได้ดีกว่าเกรดอลูมิเนียมที่ด้อยกว่านั้นนะครับ มันจะมีอลูมิเนียม หกศูนย์หกหนึ่ง หรือต่ำกว่านั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราขับรถทุกวันเนี่ยถูกเบรกกระชากอย่างเงี้ยทุกวัน โอกาสที่อลูมิเนียมมันบิดเบี้ยวมีไหมเกิดขึ้นได้ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน อ่านี่นะ หกศูนย์หกหนึ่ง ผมให้ดูตัวอย่างนะครับ ดูนะฮะ หกศูนย์หกหนึ่ง แล้วก็ เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า นะครับ ดูนะแค่สองตัวนี้เนี่ยมาเคาะกันนะครับ นี่ครับ เห็น หกศูนย์หกหนึ่ง ไหมฮะ บินเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า ไม่เข้าเลยครับ นี่ หกศูนย์หกหนึ่ง บินเข้าไปเลยเห็นไหมคราวนี้เนี่ยไล่บินนี่มันจะมันจะสำคัญยังไง มันสำคัญตรงไหนนะครับ คุณนึกออกไหมครับ ตัว radial mount ตัวขาที่ยึดปั๊มเนี่ย ตัวนี้จะร้อยกับคอม้านะครับ ร้อยกับคอม้า รถมีการเบรกกระชากทุกวัน ตรงนี้เคลื่อนไหมครับ ถ้าอลูมิเนียมไม่ดีเคลื่อนไหม เสียงที่เกิดขึ้นเกิดจากตรงพวกนี้แหละครับ ปั๊มคาลิปเปอร์มายึดตรงนี้นะฮะ ยึดตรงนี้นะครับ อ่า ปั๊มยึดแบบนี้ อันนี้เราทำมามาตรฐาน iHub เขาทำมานี่ครับ เป็น เป็นสไตล์ radial mount คือตั้งฉาก เก้าสิบ องศา แข็งแรงมากเนี่ย ขับโยกทุกวันเนี่ย เคลื่อนไหมครับ ปีหนึ่ง เคลื่อนเกิดเสียงไหมครับ เกิดเสียงแน่นอน เนี่ยแหละครับ ถึงต้องใช้อลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า ในชุดนี้เป็น เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า นะครับ แล้วจานเบรกเนี่ย ตัวฮับกลางตัวนี้เนี่ย หนามากนะครับ มาดูนะครับ ฮับกลางตัวนี้หนามาก ผมให้ดูตรงนี้ปึ๊บ นี่ ให้ดูด้านหลัง นี่มีเขียนด้วยนะครับ Isuzu D-Max สามแปดศูนย์คูณสามสิบสอง มีความหนา สามสิบสอง นะครับ นี่ดูดูฮับกลางเขาทำมา เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า แล้วหนาขนาดนี้นะฮะ แล้วได้สีมาสวยมากนี่ หนามาก เห็นไหมครับ อันนี้คือจานของ iHub ให้ดูชัดๆกันอีกทีหนึ่งแบบนี้นะครับ นี่จานของ iHub เช่นเดียวกันครับ อลูมิเนียมตรงนี้เนี่ย ก็ตัว iHub เนี่ยเขาเคลมว่า Super Lightweight แล้วก็เป็นตัว เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า อลูมิเนียม หกศูนย์หกหนึ่ง นะครับ หรือเกรดต่ำกว่านี้ลองดูนะครับ นี่ ตรงตรงจานนะครับ ตรงกลางนี่เลยนะครับ เนี่ยครับ ไม่เข้า ไม่เข้านะครับ แต่ หกศูนย์หกหนึ่ง บินนะครับ เห็นไหมครับ หลายคนถามว่า เอ๊ะ มันจะสำคัญยังไง ถ้าเราใช้อลูมิเนียมก็คงเหมือนเหมือนกันนะครับ ผมไม่มีคำตอบให้ แต่ให้คุณนึกภาพตาม ถ้าเราใช้รถทุกๆวัน ในการใช้รถทั้งคันเนี่ย น้ำหนักกี่ตันเนี่ย หยุดรถอ่ะ แล้วโดยโดยใช้เบรกเป็นตัวกระชาก เป็นตัวหยุดมันอ่ะ นึกนึกออกไหมครับ เป็นตัวจับหยุดมันเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นครับ ถ้าฮับกลางอลูมิเนียมไม่แข็งแรง ถ้า radial mount ขายึดปั๊มไม่แข็งแรงอะไรจะเกิดขึ้นครับ คิดเอาเองได้